นิทานก่อนนอนตอน ตำนานลุงตาลแห่งแม่น้ำปิง ในหมู่บ้านริมน้ำปิง ลุงตาลเป็นคนขยันและหนักเอาเบาสู้ ทุกวันเขาพายเรือ ตักทรายจากแม่น้ำ กล้ามเนื้อแข็งแรงกำยำและที่สำคัญ เขาพายเรือด้วยยกหางเรือขึ้น ซึ่งไม่มีใครในหมู่บ้านทำแบบนี้ วันหนึ่งมีการแข่งขันเรือระหว่างหมู่บ้าน ทุกคนมองไปที่ลุงตาล ลุงต้องลงแข่ง ไม่มีใครพายเรือได้เร็วเท่าลุงแล้ว เมื่อชาวบ้านขอร้อง ลุงตาลเลยจัดให้ ขบวนแห่เริ่มขึ้น ลุงตาลแต่งตัวโดดเด่นมาก ใส่กระโปรงลายเสือสะบัดเอวไปมาให้ทุกคนหัวเราะและสนุกสนาน ลุงตาลเป็นคนตลกและสนุกสนานจึงทำให้เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลาแข่ง ลุงลงแข่งและใช้เทคนิคพิเศษของเขา เขาพายเรือโดยยกหางเรือขึ้น รอบแรก ลุงตาลพุ่งทะยานแซงทุกคนชนะทันที รอบสองนั้นลุงใช้ความสามารถพิเศษทิ้งห่างคู่แข่งและคว้าชัยชนะอีกครั้ง และแล้วอุปสรรคที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คู่แข่งเริ่มไม่พอใจและพูดว่าพายเรือแบบนี้โกงหรือเปล่า พวกเขาร้องขอให้เปลี่ยนกติกา ห้ามพายโดยใช้เทคนิคพิเศษของลุง ลุงยอมรับการตัดสินใจ แต่ครั้งนี้เขาต้องพายเรือแบบธรรมดา เสียงสัญญาณเริ่มดังขึ้น ลุงใช้แรงทั้งหมดของตัวเอง แต่เขาไม่ถนัดแบบนี้ สุดท้ายรอบสามทำให้ลุงต้องพ่ายแพ้ไป เข้าสู่รอบที่สี่เป็นรอบ final รอบตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ เสียงสัญญาณการแข่งขันรอบที่สี่ดังขึ้น ลุงใช้แรงทั้งหมดของตนในการพายเรืออีกครั้ง แต่รอบนี้น้ำปิงเชี่ยว หัวเรือจมต่ำ ลุงเสียสมดุล สุดท้ายแพ้ไปในการแข่งรอบสุดท้าย แต่แทนที่จะเสียใจ ลุงตาลหัวเราะเสียงดัง ถึงแข่งไม่ชนะ แต่ลุงพายเรือแบบของลุงได้ดีที่สุดแล้ว ชาวบ้านต่างส่งเสียงเชียร์และหัวเราะกันทั่ว ลุงตาลอาจแพ้ในการแข่งเรือ แต่เขาชนะใจคนทั้งหมู่บ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ถ้วยรางวัล แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นและเอกลักษณ์ของตัวเอง